พิธาแกนนำพรรคก้าวไกลเชื่อว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย จะไม่ถูกยุบตามรอยพรรคอนาคตใหม่ พร้อมทั้งยอมรับว่าตลอดตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงวันนี้ยังไม่ได้ยินสัญญาณอะไร และเมื่อคืนนอนหลับสบายดี โดยบอกว่าแม้จะไม่กังวลแต่ก็ไม่ประมาท ทั้งยังมีการเปิดใจเป็นครั้งแรกว่าได้เห็นหลักฐาน ความพยายามของพรรคอื่นที่จะมาซื้อตัวสสจากพรรคก้าวไกลค่ะ
แต่ผมก็ยังยืนยันนะครับว่ายังมั่นใจในแนวทางในการต่อสู้ ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็ยังมั่นใจในเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายแล้วก็คิดว่าจะได้รับความเป็นธรรมในบ่ายวันนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เวลายังไม่ถึงยังมีเวลาอีก สองถึงสาม ชั่วโมงก็ขอทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรให้สมกับที่ประชาชนเลือกมาก่อนครับไม่ได้เช็คอะไรเลยครับเมื่อคืนก็หลับตามปกติทุกอย่างก่อนไปก็กินข้าวกินเลี้ยงกับเพื่อนๆสสร้องคาราโอเกะจนไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีมีมีแรงปราศัยหรือเปล่ายังไม่รู้เลย <laughs> ก็เป็นอย่างที่ภาพ เล่าเรื่องเลยครับก็ยังมีความเป็นเอกภาพความสมัครสมานสามัคคีนะครับแล้วก็รู้สึก เป็น ความรู้สึกเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษว่าใช้คำว่าชิลมันก็คือ ก็คือ ไม่ ไม่ไม่กังวลแต่ก็ไม่ประมาทแล้วก็เข้าเข้าใจว่ายังไงพรรคเราก็ยังไปต่อได้อยู่แน่นอนนะครับ ยังมั่นใจในข้อเท็จจริงในมั่นใจในข้อกฎหมายครับแล้วก็ได้ทำทุกอย่างเต็มที่อย่างที่เป็นไปได้ทุกอย่างแน่นอนไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ครับ
จับกระแสเรื่องการซื้องูเห่ายังไงเห็นบอกว่าหนาหูยี่สิบสามสิบล้านอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ผมเองก็มีโอกาสได้เห็น หลักฐานบ้างนะครับจากโทรศัพท์ของคนอื่นของจากหลายๆพรรค มาบ้างก็มาเป็น จำนวนเงินอย่างที่เมื่อวานมีข่าวออกไป บางอันก็มาเป็นตำแหน่งครับ ตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคบ้างตำแหน่งนู่นตำแหน่งนี่อะไรบ้างแต่ว่าสสเขาก็เอามาให้ดูนะครับพอเข้ามาดูอย่างนี้ก็มั่นใจได้ว่าเขาบอกว่า เขายินดีที่จะ เดินทางต่อไปกับพรรคก้าวไกลแน่นอนแล้วก็เงินซื้อเขาไม่ได้ตำแหน่งซื้อเขาไม่ได้มันคือความไว้วางใจที่ประชาชนให้มาเขาจะไม่เอาไปแลกกับผลประโยชน์ส่วนตัวแน่นอนผมก็รู้สึกเบาใจครับแต่ว่าก็ให้ให้ประชาชนได้รู้ว่ามันมีการเมืองใต้เข็มขัดมันมีการเมืองสกปรกอย่างนี้อยู่จริงๆในในในบ้านเมืองเราในช่วงเวลาแบบนี้นะครับผมว่าเขาก็ทำไปเพื่อที่จะสร้างให้อนาคตมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเราไม่ยอมสักอย่างอนาคตมันก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการที่จะให้เป็นครับไม่ใช่แค่อุดมการณ์อย่างเดียวครับแต่มันคือนโยบายของเราด้วยมันคือความเชื่อใจของพี่น้องประชาชนด้วยและผมก็เชื่อมั่นในตัวสส ทุกคนนะครับแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทุกคนที่ เราถามเขาอย่างเข้มข้นว่าทำไมอยากจะมาเล่นการเมือง แล้วทำไมต้องมากับพรรคก้าวไกลและทำไมต้องมาสมัยนี้ผมว่าเขาก็ยัง ด้วยการที่เราย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยเขาก็คงจะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจได้ว่าเขายังจำได้อยู่เสมอว่าเขามาเล่นการเมืองเพราะอะไร